สวัสดีครับน้องๆใน อี พี นี้นะครับเราก็จะมาฝึกทำโจทย์ในเรื่องพลังงานที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนะครับ ก่อนที่จะฝึกทำโจทย์ขอทบทวนสูตรนะครับจาก อี พี ที่แล้วนะครับ สูตรที่ใช้นะครับก็จะมีสองสูตรก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะครับ Q เท่ากับ เอ็ม แอล สูตรนี้ก็จะใช้เมื่ออุณหภูมินะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่มีการเปลี่ยนสถานะของสารนะครับ สูตรที่สองก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ ใช้เมื่ออุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าสถานะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็จะใช้ในเงื่อนไขต่างกันนะครับ อันนี้น้องก็ต้องจำสูตรให้ได้ แล้วก็รู้เงื่อนไขในการใช้ โดย Q นะครับ คือปริมาณความร้อนหรือค่าความร้อนแฝงที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะนะครับ ถ้าเป็นในเงื่อนไขตัวนี้นะครับ แล้วก็ Q นะครับ ที่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงก็คือปริมาณความร้อนที่ใช้ในการลดหรือเพิ่ม อุณหภูมินะครับของสารนั้น M ก็คือมวลมีหน่วยเป็นกรัมนะครับ C ก็คือความจุความร้อนจำเพาะของสารนะครับ โดยน้ำเท่ากับหนึ่ง น้ำแข็งเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ในค่าของความจุความร้อนจำเพาะของสาร น้ำและน้ำแข็งน้องต้องจำให้ได้นะครับ เพราะบางทีตอนสอบเขาไม่ได้กำหนดมานะครับ เขาให้เรารู้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เดลต้า T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปมีหน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะครับ ส่วน L คือความร้อนแฝงจำเพาะของสารนะครับ ก็ในสูตรของ Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะครับ เราก็ต้องจำว่าน้ำหลอมเหลวนะครับ มีค่าเท่ากับ แปดสิบ แคลต่อกรัมนะครับ น้ำกลายเป็นไอนะครับ ความร้อนแฝงจำเพาะเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ แคลต่อกรัม แล้วก็ในรูปของหน่วยนะครับ ถ้าเป็นแปลงจากแคลอรี่เป็นจูลนะครับ หนึ่ง แคลอรี่เท่ากับ สี่จุดสอง จูล ก็ใช้ในการ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนค่าในกรณีที่ข้อสอบอาจจะถาม พลังงานความร้อนนะครับ หรือว่าค่าความร้อนที่อ่านได้ในรูปของจูลนะครับ เราก็เอาแคลอรี่มาคูณ สี่จุดสอง นะครับ ก็จะได้ค่าจูลออกมาออกมานะครับ เรามาเริ่มดูตัวอย่างโจทย์นะครับ สอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ข้อที่หนึ่งนะครับ จะต้องใช้ปริมาณความร้อนกี่แคลอรี่จึงทำให้น้ำมวล สิบ กรัมมีอุณหภูมิสูง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็คือ มันเป็นความร้อนที่มีการเปลี่ยนอุณหภูมินะครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่มีความร้อนเปลี่ยนอุณหภูมิก็คือ Q นะครับ เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ เข้าหา ปริมาณความร้อนนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น Q ก็ได้เท่ากับนะมวลที่กำหนดมาคือ สิบ กรัม C นะครับ C ก็คือ ค่านะครับความจุความร้อนจำเพาะของสารนะครับ ถ้าเป็นน้ำมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับ อันนี้น้องต้องจำได้นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็คือ ดู ที่พี่อธิบายไปเมื่อสไลด์ที่ผ่านมา หรือไม่ก็ดู อี พี ที่ผ่านมานะครับ พี่ได้อธิบายไปแล้ว เสร็จแล้วอุณหภูมิที่เปลี่ยนนะครับ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส พอคูณกันออกมาก็จะได้เท่ากับนะครับ Q เท่ากับ สองร้อยห้ ห้าสิบ แคลอรี่นะครับ ตัวนี้ก็ตอบ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ข้อสี่ แต่ถ้าโจทย์ถามเป็นนะครับในปริมาณความร้อนในรูปแบบจูลนะครับ เราก็เอา สองร้อยห้าสิบ ไปคูณ สี่จุดสอง นะครับ ก็จะออกมาเป็น ค่าเท่ากับจูลนะครับ อ่า นี่พี่ก็บอกเผื่อไว้เผื่อโจทย์เขาถาม เพิ่มเติมไปอีกนะครับ ให้ให้หาความร้อนในรูปแบบของจูลนะครับ เราก็คูณ สี่จุดสอง เข้าไปนะครับ มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่สองครับ ปริมาณความร้อนนะครับ ห้าหมื่นหกพัน แคลอรี่ จะทำให้น้ำแข็งหลอมละลายกี่กรัมนะครับ น้ำแข็งหลอมละลายเป็นการเปลี่ยนสถานะนะครับ น้ำแข็งหลอมละลายก็กลายเป็นจากของแข็งเป็นของเหลวนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะนะครับ โดยอุณหภูมิไม่เปลี่ยนก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะครับ ก็จะมีแค่สองสูตรแค่นั้นแหละครับ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T แล้วก็ Q เท่ากับ เอ็ม แอล เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกใช้สูตรให้ถูกต้องให้เป็นนะครับ อ่า คราวนี้เราก็มาดูนะมันเปลี่ยนสถานะ น้ำแข็งหลอมละลายนะครับ เราก็เขากำหนดตัวนี้เป็น Q มาให้นะ แสดงว่าเขาต้องการหามวลเนี่ย เราก็ Q ก็เท่ากับ ห้าหมื่นหกพัน เท่ากับมวลนะครับ คราวนี้เราก็ต้องรู้นะครับ น้ำแข็งหลอมละลาย นะครับ กลายเป็นน้ำนะครับ ความร้อนแฝงที่ใช้ก็คือ L ของ น้ำแข็งนะครับ เป็นน้ำนะครับ L มีค่าเท่ากับ แปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัมนะครับ ตัวนี้น้องต้องจำได้นะครับ ค่าตัวนี้ถ้าจำไม่ได้นี่ เราจะทำข้อสอบไม่ได้นะครับ เพราะงั้นก็คูณ แปดสิบ คราวนี้เราอยากรู้ว่ามวลเท่าไหร่นะครับ ก็ย้ายข้างนะครับ ก็เป็น ห้า หก ส่วนใหญ่ตัวเลขมันก็จะให้หารกันลงตัวอยู่แล้วนะครับ เพื่อความง่ายอ่ะ ห้าสิบหกหารแปดได้เท่าไหร่ครับ แปด เจ็ด ห้าสิบหก ก็เป็น เจ็ดร้อยนะครับ กรัมนะครับ เพราะฉะนั้นมวลครับ ข้อนี้มวลก็ตอบ เจ็ดร้อย กรัม ตอบข้อสี่ครับ มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่สามนะครับ ในการต้มน้ำสองลิตร อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสให้เดือดพอดี จะต้องใช้ปริมาณความร้อนกี่กิโลจูลนะครับ ตัวนี้เราก็รู้แล้ว มีการต้มน้ำแล้วก็ ให้อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา ก็แสดงว่ามันมีการเป็นในการหาความร้อนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับ สูตรนะครับ มันก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ ก็จะมีแค่สองสูตรนะที่พี่ย้ำนะครับ ส่วนไอ้ Q เท่ากับ เอ็ม แอล เนี่ยคือความร้อนแฝงนะ คือมันเปลี่ยนสถานะแต่ว่าอุณหภูมิไม่เปลี่ยน ถึงจะใช้สูตรตัวนี้ อ่า คราวนี้เราก็ดูนะครับ เขาให้หา Q ครับ มวลกำหนดมาเท่ากับสองร้อยลิตรนะครับ ในหน่วยของมวลตัวนี้มันมีหน่วยเป็นกรัมเราก็ต้องรู้ว่า อ่ามวลไอ้ตัวนี้กำหนดมาเท่ากับสองลิตรนะครับเราก็ต้องรู้ว่าสองลิตรแปลงเป็นกรัมได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ สองพัน กรัมถูกไหมครับ เราก็แทนนะครับ ก็เท่ากับ สองพัน คูณนะครับ ค่า C นะครับก็คือค่าความร้อนจำเพาะของน้ำนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องรู้นะครับ ค่า C นะครับ ของน้ำมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ถ้าน้ำแข็งก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ คราวนี้อุณหภูมิที่เปลี่ยนก็คือ ยี่สิบ อ่าไม่ใช่นะครับ อุณหภูมิที่เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องคิด ก็คือเขาบอกว่านะครับ อุณหภูมินะครับ ยี่สิบ องศาให้เดือดพอดี ให้เดือดพอดีแสดงว่าเดือดพอดีเนี่ยคืออุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศา เพราะงั้นเดลต้า T มันก็คือผลต่างของอุณหภูมิก็คือ หนึ่งร้อย ลบ ยี่สิบ นะครับ ก็เท่ากับ แปดสิบ องศา C นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คูณ แปดสิบ อ่า การทำโจทย์ในลักษณะข้อสอบอย่างนี้ก็พยายามนึกนะครับ เขาบอกอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาให้เดือดพอดีนะครับ ก็คือจากยี่สิบองศาไป หนึ่งร้อย องศา เพราะฉะนั้นเดลต้า T นะครับ ความ อ่า เขาเรียกว่าการ การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิมันก็คือ แปดสิบ องศา เราก็คูณออกมานะครับ ก็จะได้ Q เท่ากับ อ่า หนึ่ง เติมศูนย์ อ่า หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ แคลอรี่ คราวนี้เขาถาม แคลอรี่ อ่ะ คราวนี้ก็ถามอยู่ในรูป เขียนแคลก็ได้นะครับ เขาถามว่ากิโลจูลเห็นไหมครับ กิโลจูล เพราะฉะนั้น ก็หนึ่งแคลอรี่เท่ากับนะครับ สี่จุดสอง จูลนะ อันนี้ต้องจำให้ได้นะครับ พี่เน้นย้ำนะครับ การเปลี่ยนแคลอรี่ให้เป็นในรูปแบบของพลังงานในรูปของจูลนะครับ เราก็ต้องเอานะครับ แคลอรี่ที่เราได้ก็คือ แสนหกหมื่นเนี่ย คูณ สี่จุดสอง ไป นะครับ ก็กลายเป็น เจ็ดสอง หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ จูลนะครับ คราวนี้ทำเป็นกิโลก็คือ ทำเป็นในหน่วยกิโลนะครับ กิโลจูลก็คือหารพันใช่ไหม หาร หนึ่งพัน ก็ตัดศูนย์ไปสามตัว ก็ได้เท่ากับนะครับ พี่เขียนตรงนี้นะ ก็ได้กลายเป็นเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลจูลนะครับ ตัวนี้ก็ตอบ หกร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลจูล มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่สี่ครับ ปริมาณความร้อนนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน จูล จะทำให้น้ำหนึ่งกิโลกรัมมีอุณหภูมิสูงกี่องศานะครับ เขากำหนดมานะครับ อ่า เป็นจูลเห็นไหมครับ โจทย์ข้อนี้ก็จะหลอกก็คือปริมาณความร้อนมาในหน่วยของจูลนะครับ การที่จะใช้สูตรเราต้องทำให้มันอยู่ในรูปของแคลอรี่นะครับ เราก็รู้นะครับว่า สองพัน สองหมื่นหนึ่งพัน จูลนะครับ จะแปลงกลับไปนะ ให้เป็นแคลอรี่เราก็รู้ว่า หนึ่ง แคลเท่ากับ สี่จุดสอง จูลนะครับ เพราะงั้น สองหมื่นหนึ่งพัน จูลมีค่าเท่ากับกี่แคล เราก็จับหาร สี่จุดสอง ก็มีค่าเท่ากับ ห้าพัน นะครับ เพราะฉะนั้น Q ตัวนี้ก็เท่ากับ ห้าพัน แคลอรี่นะครับ คราวนี้เราตัวคำตอบก็เอา ห้าพัน ไปคูณ สี่จุดสอง มันก็ต้องได้ สองหมื่นหนึ่งพัน จูลนะครับ อ่า คราวนี้ Q เราได้นี่ละ คราวนี้มันเป็นในรูปของการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอุณหภูมิสูตรที่ใช้นะครับ Q ก็เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ โดย Q ที่กำหนดนะครับก็คือ ห้าพัน นะครับ โจทย์ข้อนี้คือหลอกนะครับ กำหนดมาเป็นหน่วยจูล เราต้องรู้วิธีการแปลงจากหน่วยจูลมาเป็นแคลอรี่นะครับ มวลที่กำหนดนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ไอ้หนึ่งกิโลนะครับ หนึ่ง กิโลกรัม มวลมีหน่วยเป็นกรัมนะครับ ก็ต้องแปลงจากกิโลกรัมอีกทีหนึ่ง ให้เป็นกรัมก็คือ หนึ่งพัน กรัม หนึ่งพัน กรัมนะครับ ตัวนี้ก็กลายเป็น หนึ่งพัน คูณนะครับ C นะครับ ค่า C ของน้ำก็คือ หนึ่ง นะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับ ต้องจำให้ได้นะ แล้วก็ เดลต้า T นะครับ เวตัวอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปเขาต้องการหาถูกไหมครับ ว่าอุณหภูมิจะสูงกี่องศา คราวนี้เราก็ย้ายค่าเพื่อหา เดลต้า T ก็กลายเป็น ห้าพัน ส่วน หนึ่งพัน ก็มีค่าเท่ากับ ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิจะสูงขึ้นกี่องศาก็คือ ห้า องศา อ่า โจทย์ข้อนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองทริคที่เราต้องจำก็คือกำหนดมาในรูปแบบของจูล เปลี่ยนจูลเป็นแคลอรี่โดยหาร สี่จุดสอง น้ำหนักกำหนดมาเป็นกิโลกรัม เปลี่ยนเป็นกรัมก็คือ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็เข้าสูตรนะครับ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมสูตรนะครับ ถ้าเราจำสูตรไม่ได้ก็คือจบเลย ตัวอย่างโจทย์ข้อที่ห้าครับ แก้วใบหนึ่งครับ มวล แปดร้อย กรัม อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ถูกเผาให้ร้อนจนมีอุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ แสดงว่าต้องใช้สูตรการเปลี่ยนอุณหภูมินะครับ จงหาพลังงานความร้อนที่แก้วใบนี้ได้รับเป็นเท่าใดนะครับ โดยนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็ต้องกำหนดเพิ่มเติมนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็ต้องกำหนดนะครับ ให้นะครับ ความจุความร้อนจำเพาะของแก้วเท่ากับนะครับพี่เขียนเพิ่มนะ C ของแก้วนะ เท่ากับ ศูนย์จุดสอง กิโลแคลนะครับ ต่อกิโลกรัมอ่า ในโจทย์ลักษณะนี้เขาต้องกำหนดค่า C ของ ของตัววัตถุนะครับที่ได้รับความร้อนมาให้นะครับ ตัวนี้เขากำหนดมา C แก้วนะครับเท่ากับ ศูนย์จุดสอง คราวนี้เราก็เข้าสูตรนะครับ Q ของอุณหภูมินะครับที่เปลี่ยนไปนะครับ เอ็ม ซี delta T เพราะฉะนั้น Q เท่ากับมวลคือแปดร้อยกรัมนะครับ C ของแก้วนะครับกำหนดมาคือ ศูนย์จุดสอง เดลต้า T ที่เปลี่ยนไปคืออุณหภูมิจาก ยี่สิบห้า ไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือผลต่างของอุณหภูมินะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ ยี่สิบห้า ก็เท่ากับ แปดร้อย คูณ ศูนย์จุดสอง คูณ เก้าสิบห้า นะครับ คูณกันออกมาก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย แคลอรี่นะครับ โจทย์ถามหาเป็นกิโลแคลอรี่นะครับ อันนี้ก็จับตัวนี้หารพันนะครับ หารพันก็กลายเป็น สิบห้าจุดสอง กิโลแคลอรี่ ตัวอย่างโจทย์ข้อที่หกครับ ปริมาณความร้อน หกพันสี่ร้อยห้าสิบ แคลอรี่นะครับ จะทำให้อลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมกี่กรัม มีอุณหภูมิสูงจาก สิบ องศาเซลเซียสเป็น เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ อ่า คราวนี้โจทย์ข้อนี้ให้หา M นะครับ กำหนดค่าตัวอย่างมาให้ให้หา M นะครับ โดยกำหนดให้ความจุความร้อนจำเพาะของอลูมิเนียมเท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่งห้า แคลอรี่นะครับ กิโลแคลอรี่กิโลองศา ซึ่งสังเกตว่าโจทย์ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เขาจะกำหนดค่า C ของ ของตัววัตถุนั้นมาให้นะครับ อ่า เราก็รู้ ปริมาณความร้อนที่อุณหภูมิเปลี่ยนนะครับ ก็ใช้สูตร Q เท่ากับ M C delta T นะครับ กำหนดมาให้แล้วนะครับ Q เท่ากับ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ มวลก็คือไม่ไม่รู้นะครับ C นะครับของอลูมิเนียมก็คือ อลูมิเนียมก็คือ ศูนย์จุดสองหนึ่งห้า เดลต้า T นะครับ จาก สิบ องศานะครับ เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบ องศานะครับ ก็อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปก็คือ หกสิบ เสร็จแล้วหา M แล้วก็ย้ายข้างครับ M ก็เท่ากับนะครับ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ ส่วนนะครับ ศูนย์จุดสองห้า คูณ หกสิบ มันได้ สิบสอง สิบสองจุดเก้า อ่ะ เพราะฉะนั้นมวลที่ได้ก็เป็น ห้าร้อย กรัม ตอบข้อสี่ นี่ก็เป็นแนวคิดในการวิเคราะห์ข้อสอบนะครับ พี่ก็จะช่วยน้องในการแค่วิเคราะห์ข้อสอบและการนำสูตรมาใช้ที่เหลือน้องต้องไปฝึกทำโจทย์ต่อยอดเองนะครับ ต่อไปโจทย์ข้อที่เจ็ดก็ที่เจ็ดครับ ข้อสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะครับ ในการฝึกใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล แล้ว Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ ข้อที่เจ็ด น้ำมวล สี่ กรัมนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ทำให้กลายเป็นน้ำเดือด น้ำเดือดก็คือเท่าไหร่ หนึ่งร้อย องศา C เรารู้นะ พอดีจะต้องใช้ความร้อนเท่าใด ก็เป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิจาก ยี่สิบ องศาเป็น หนึ่งร้อย องศา สูตรที่ใช้นะครับ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ เขาถามหาความร้อนที่ต้องใช้อ่า โดยกำหนดมวลมาเท่ากับ สี่ กรัมนะครับ C นะครับ ค่า C ของน้ำนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เสร็จแล้วอุณหภูมินะครับ เปลี่ยนจาก ยี่สิบ ไป หนึ่งร้อย นะครับ อุณหภูมิเปลี่ยนไปก็เท่ากับ แปดสิบ องศานะครับ ก็จะได้ค่านะครับ Q เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ แคลอรี่นะครับ เสร็จแล้วโจทย์ถามหาในรูปแบบของ หน่วยนะครับ โอ้โห ดูครับ สามร้อยยี่สิบ แคลอรี่มีไหม ไม่มีนะครับ ข้อนี้ไม่ใช่ ข้อนี้ไม่ใช่ อ่ะ มีหน่วยเป็นจูล แสดงว่าเราก็ต้องเปลี่ยนมาในรูปจูลเพื่อจะตรวจคำตอบในข้อสามกับข้อสี่นะครับ จูลก็คือ หนึ่ง แคลอรี่เท่ากับ สี่จุดสอง จูลนะ เราก็ Q ก็เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ คูณ สี่จุดสอง เพื่อให้อยู่ในรูปจูลนะครับ คูณคูณกันออกมาก็ได้เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ จูลนะครับ หรือนะครับ หนึ่งจุดสามสี่สี่ กิโลจูลนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะตอบข้อสี่นะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ตัวอย่างนะครับ ในการฝึก เอาสูตรนะครับ Q เท่ากับ เอ็ม แอล แล้ว Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T มาใช้นะครับ โดยที่ยังไม่มี การเปลี่ยนรูปที่ยุ่งยากนะครับ ยังไม่มีโจทย์ในลักษณะที่ว่า น้ำแข็งมวลเท่านี้แล้วกลายเป็น ไอน้ำนะครับ อันนั้นก็จะเป็นการหา Q รวม ซึ่งก็จะเป็นใน อี พี ต่อไป อันนี้ก็เป็นการใช้โจทย์โดยตรงเลย ก็จะไม่ค่อยยุ่งยาก ก็เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้าต่อนะครับ